เราอยู่ในเกมมือถือจัดทีมสามก๊กเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเพศตัวละครก่อน ตัวเกมจะเล่นเป็นแนวตั้งนะครับ มีภาษาไทยแล้วก็มีเสียงภาคไทย ระบบการต่อสู้จะเป็น turn based นะครับ สูงสุด สิบห้า turn อันนี้จะเป็นระบบขุนพลนะครับ อัพเลเวล แล้วก็ไปลุยต่อ
สนับสนุนเลือกเดลซี
แล้วก็ถ้าเราอัพถึงเลเวล ยี่สิบ เนี่ย
กดปุ่มค้างจะอัพเลเวลต่อเนื่องได้
ตัวเกมสามารถเลื่อนขั้น
เมื่ออัพเลเวลขุนพลถึงที่กำหนดจะเมื่อเลื่อนขั้นเพื่อทะลวง
ขุนพลได้นะครับ
limit level ขุนพล จะปลดล็อกขุนพลเลื่อนขั้นพรสวรรค์ได้
ไม่รู้ว่าเป็นที่เกมหรือว่าเป็นที่โทรศัพท์ผมนะ
ทรัพยากรในขณะนี้ไม่พอพัฒนาขุนพล อยากอัพต่อเนื่อง
มันกดไม่ค่อยติดนะครับ บางปุ่ม อาจจะต้องย้ำๆหน่อย ตอนนี้สามารถกด เร่งความเร็วคูณสองได้นะ ส่วนจบเกมได้เลยเนี่ย ข้ามจบเกมต้องเป็นเลเวล ยี่สิบ ก่อน
ปลดล็อกระบบตำแหน่งแล้ว รีบไปอัพตำแหน่ง Welcome
จะมีภารกิจให้เราทำ
ให้รับรางวัลภารกิจตำแหน่ง
แล้วก็กดรับรางวัลไป
เคลียร์ภารกิจตำแหน่งต่อเพื่อการต่อสู้ครองแผ่นดินอันยิ่งใหญ่
ตัวข้างบนเนี่ยจะเป็น skin กวนอูนะครับ เราจะต้องมีกวนอูก่อนนะ ตัวนี้นะครับ เขาแจก skin กวนอูอยู่ในจดหมาย พอเราเลเวลเจ็ดนะครับ ตัวเกมจะจบบทฝึกสอนแล้วนะ เดี๋ยวกดรับรางวัลก่อนนะ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ แต่ตรงคำว่าโค้ดแรก ไปดูโค้ดใหม่ๆนะครับ ได้ที่คอมเมนต์เนาะ พอใส่เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเรามากดสุ่มกันนะครับ สิบรอบ แล้วก็เดี๋ยวดูตัวละครก่อนนะครับ ตรงสมุดภาพเนี่ยจะเป็นตัวละครทั้งหมดเนาะ สูงสุดจะเป็น ห้า ดาวนะครับ ส่วนเรื่องของ tier list ตัวละครเนี่ย อันนี้ผมไม่มีให้เนาะ เราไปดูที่กลุ่มเกมก็ได้นะครับ หรือว่าช่อง YouTube ที่เขาแจกก็ได้นะครับ มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศ สิบรอบเนี่ยจะการันตีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงโชคชะตานะครับข้างบน ตรงนี้เราสามารถสุ่ม ห้า ดาวได้ตัวหนึ่งนะ กดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบตัวไหนก็กดรับไปเลย กดสุ่มไปอีกนะครับ ได้ลิโป้มากดยืนยันไปแล้วก็เอาแทนที่ใครสักคนหนึ่ง จากนั้นเราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ คือมันมีให้เราสุ่มข้างบนอะ สิทธิ์ในการสุ่มนะครับ เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวผมจะกดรับลิโป้เลย ยืนยัน แล้วก็เอามาอัปเกรดหน่อย
ข้ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง โลกนี้ไม่มีผู้ใดต่อกรกับข้าได้
ไม่มีไอเทมเลื่อนขั้นนะครับ เดี๋ยวเราเล่นเล่นไปก่อน แต่ว่าตัวเดียวก็กินขาดแล้วนะ ช่วงแรกๆนะครับ
เคลียร์ด่านที่กำหนดจะได้รับรางวัลบทรับป้ายคัดขุนพลอีกมากมาย
อันนี้จะเป็น รางวัลบท เราจะได้ตั๋วสุ่มกาชามาเพิ่ม
ตอนนี้เรามีป้ายคัดขุนพลสิบใบสับเรื่องรับสมัครคูณสิบ
ตัวเกมแจกตั๋วสุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ
ถ้าเชี่ยวชาญทำ damage เอ โอ อี บัดนี้เราไปอัพเลเวลกวนอินผิงกันเลย อัพเลเวลกวนอินผิงด่วน กวนอินผิงมีพลังแข็งแกร่ง พร้อมเลื่อนขั้นเพื่อก้าวไปอีกระดับ บัดนี้ไม่ใช่อดีตกองทัพของเราทรง
พอเราทำ quest เสร็จเนี่ยกดเลื่อนยศนะครับ มันจะเป็น quest ระดับต่อไป แล้วก็ตรงนี้มีแจกนะครับ ป้ายสุ่มด้วยนะ อย่าลืมมากดรับนะครับ อันไหนที่มันเป็น คำว่า ยู เอส ดี นะครับ อันนั้นคือเติมเงินนะ แล้วก็ตรงจดหมายเนี่ยเขาแจกแฟชั่นกวนอูนะครับ แต่เราต้องมีกวนอูก่อน กดไปอีกสิบรอบ มันเหมือนกดไม่ค่อยติดนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่โทรศัพท์หรือว่าเป็นที่เกมนะครับ ลิโป้ไม่ได้โจมตีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลากไป ลำดับแรกกัน โอเค กดออกรบ ตัวนี้เก็บหมดเลย ตัวฟรีนะครับ เราจะได้เหมือนกันทุกคนนะ ตอนที่กดสุ่มครั้งแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นลิโป้ได้หรือยัง
ข้ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
ไอเทมยังไม่มีนะ
โลกนี้
อัปเกรด ตัวอื่นไปก่อน เดี๋ยวเราก็เล่นอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมยังมีระบบอื่นๆที่มันล็อกอยู่นะ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ก็ต้องใช้เลเวลนะครับในการปลดล็อก เนี่ยมีบ้านสัตว์เทพนะครับ มีกิล มีสนามประลองนะครับ อันนี้น่าจะเป็น พี วี พี ปลดตองเลเวลแปดนะครับ อารีนา แล้วก็ ค่ายองครักษ์นะครับ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
อัพเป็นเลเวลแปดแล้ว แล้วก็สนามประลองเปิดแล้วนะครับ
ศึกเข้าสนามอารีนาเปิดเพื่อพวกเราแล้ว อาวุธเข้าปะทะเรามาประลองเทียบฝีมือ
ลองท้าคนที่หนึ่งเลยได้ไหมอันดับหนึ่ง
มือคนอื่นๆกันเลย
อันนี้เป็น ตีอันดับหนึ่งนะครับ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
เขามีกวนอูด้วยนะ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โหตีแทบไม่เข้าเลย รางวัลเติมเงินครั้งแรกเนี่ย สี่สิบ บาทนะ เราจะได้กวนอูแบบจุตินะครับ แล้วก็วิธีได้รับแบบอื่นก็คืออารีนาเนาะ มีร้านขุนพลนะครับ เลเวลสิบเปิด ร้านองอาจนะครับ บุกตะลุย มีรับสมัครขุนพลเนาะนะครับ สายฟรีก็ รอเปิดเอาก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ไวๆก็ สี่สิบ บาทนะครับ รางวัลเติมเงินครั้งแรก ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ